ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รู้ก่อนปังก่อนสี่ราศี ดวงขุมทรัพย์ได้จับเงินล้านจากเลขเด็ด ความฝันให้โชคก้อนใหญ่ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม ดวงการเงินคล่องตัว เปิดโชครับทรัพย์ เตรียมพบกับความสำเร็จ เป็นราศีที่ดวงเฮงดวงปังอย่างต่อเนื่อง ในช่วงสามเดือนแรก บอกเลยว่าอาจจะต้องรีบลงมือ อยากปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ให้รีบทำ เพราะจังหวะของดวงดาวจะเริ่มเข้าสู่ช่วงสุขสกาว และจะเปล่งประกายดี เลยทำให้มีพลังบวก ช่วงนี้การงานเกิดความสำเร็จและเกิดความก้าวหน้าดี ในเชิงด้านการเงินจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น หรือการหารายได้ใหม่ๆ จะมีเข้ามาหลากหลายทางมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้หยิบจับเงินก้อนโต ดวงชะตา การค้าการขาย โดดเด่นไม่แพ้ใคร ได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงความรักเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องสละโสด คนมีครอบครัวแล้ว การขยับขยายครอบครัวเป็นจังหวะที่ดี หรืออาจจะมีบุตรภายในเร็ววันนั่นเอง อันดับสอง ชาวราศีเมษ ดวงการลงทุนดี มีผลกำไร และมีรายได้หลากหลายทาง เรียกได้ว่าเงินทองล้นมือ หลังจากผ่านเดือนนี้ไป จะเกิดความก้าวหน้า โดยเฉพาะเรื่องของการงาน โอกาสของการขยับขยาย อยู่ในจุดที่ดี ในจุดที่ร่ำรวยขึ้น หยิบจับค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง เป็นราศีที่ปรับเปลี่ยนราศีไปอยู่ตำแหน่งราชาโชค ทำอะไรก็เกิดผลสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเงินเป็นทอง การเจรจาติดต่อลูกค้าก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แถมการเงินช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เงินจากการลงทุนไปก่อนหน้า ได้รับผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน โชคดีมาเยือนแล้ว ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงโดดเด่นไม่แพ้ราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้ ในเรื่องของการเงิน จะเริ่มมีข่าวดี และเกิดความราบรื่นทางด้านการเงิน มีโชครับรอยเข้ามาอีกด้วย ช่วงนี้เป็นจังหวะมือทอง หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ดวงวาสนาก็ดี มีคนคอยสนับสนุน การงานเกิดความเติบโต แล้วก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ถือว่าเป็นข่าวดีที่ยังรอคุณอยู่ นอกเหนือจากนี้จะมีโอกาสก้าวหน้าทางหน้าที่การงานไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี มีโอกาสได้เดินทางไกล หรือการเรียนการศึกษาต่อจะเกิดผลสำเร็จ ชี้ชัดเลยว่าชาวราศีนี้จะมีความมั่งคั่งและเกิดความราบรื่นในชีวิต อันดับสี่ ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎนั้น ช่วงนี้คู่อุปถัมภ์จะนำพาชีวิตก้าวหน้า เป็นราศีที่ได้รับข่าวดีที่สุดเลยก็ว่าได้ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้า ทำให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จดีเยี่ยม เริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆเกิดขึ้น จากร้ายกลายเป็นรวย หากรีบลงมือทำหรือรีบทำการงานที่คุณได้วางแผนเอาไว้ ก็จะยิ่งเกิดความสำเร็จเร็วพลัน เพื่อนร่วมงานดี มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จแน่ เป็นเงินเป็นทอง จะได้รับข่าวดีเกินคาด ชีวิตของคุณประสบแต่ความสำเร็จ และความร่ำรวยเงินทองก็จะปรากฏขึ้นเด่นชัดไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ